สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการคุยทุกข์สุขนะคะ ที่เพจชมรมธาลัสซีเมีย กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงปราณีสุจริตจันทร์นะคะ และดิฉันชุติกรภูลทรัพย์กันนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ก็มีคำถามอีกแล้วนะคะคำถามยอดฮิตก็คงหนีไม่พ้นโควิดนะคะ ช่วงนี้อาจารย์ ก็ผู้ป่วยธาลัสซีเมียค่ะ ที่อาจารย์ได้ตรวจนะคะ เจอบ้างไหมคะที่ป่วยเป็นโควิดอะค่ะ
คนไข้ที่อยู่ในความดูแลนี่ยังไม่มีใครเป็นค่ะ แต่ว่าคนไข้คนอื่นก็แอบได้ยินมาว่ามีคนหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ติดจากเพื่อนร่วมงาน แต่ก็อาการไม่เยอะ
ค่ะ
ได้วัคซีนไปแล้ว1เข็ม
ค่ะ ค่ะ ในกรณีที่ได้วัคซีนไปแล้ว1เข็มอะค่ะ การเกิดความรุนแรงของโรคอะค่ะอาจารย์มันจะรุนแรงมากน้อยยังไง
คือตอนนี้ระบาดเยอะมาก เพราะว่าสายพันธุ์นี้มันระบาดเร็ว
ค่ะ
แต่ก่อนตอนใหม่ๆนะ ก็ไม่ค่อยอยากฉีดวัคซีนนะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าโอ้ยเป็นอยู่ไม่กี่ร้อยคน เราจะฉีดทำไมวัคซีน ตอนนี้มันวันละ 20,000 อะ เราจะไม่ฉีดก็คงไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องฉีด ทีนี้เนี่ยการฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าการฉีดนี่มันก็ชัดเจนทุกแห่งเหมือนกันหมด ก็คือคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ได้ป้องกันการติดนะคะ คนที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มก็ติดได้
อืม ค่ะ
1เข็มก็อาจจะติดมากกว่าคน2เข็ม แต่ติดได้ทั้งนั้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยธาลัสซีเมียหรือเป็นคน่ที่แข็งแรงก็ตามใช่ไหมคะอาจารย์
ใช ใครก็ตามเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยก็ติดได้
อืม
เพราะฉะนั้นติดฉีดวัคซีนไม่ใช่ว่าโอ้ฉันไปซ่าได้ไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ติดแล้วเนี่ยอาการจะน้อยกว่า
ค่ะ
คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน อันนี้แน่นอนเขาพิสูจน์มาแล้วทั่วโลก
อืม ค่ะ
นะคะ ที่เห็นกับตาก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตเยอะๆเนี่ย นอกจากมีความเสี่ยง คือเสี่ยง7โรคที่เขาว่าเนี่ย เสี่ยงจริง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้วัคซีน เพราะฉะนั้นได้วัคซีนดีกว่า
อืม ค่ะ
อาการน้อยกว่า แต่ไม่ได้บอกไม่ติด
ค่ะก็คือว่าเป็นผู้ป่วยถึงจะได้วัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติด
ใช่คือโอกาสที่จะปอดอักเสบแล้วเสียชีวิตเนี่ยน้อยกว่า
ค่ะค่ะ อืม
แน่ๆ
ค่ะ
นะคะ
งั้นก็ควรต้องหาช่องทางแล้วก็
ใช่
หาวิธีเข้าถึงวัคซีน
ถูกคืออย่าไปรอเลยวัคซีน
ค่ะ
ที่อยู่ในฝันน่ะอีก4เดือนได้เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าถึงคิวฉีดก็ฉีดไปเถอะค่ะ
ค่ะ
วัคซีนนั้นก็ไม่ได้ดีเด่กว่าวัคซีนที่เขาให้ฉีดฟรีด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียตังค์ แล้วถ้าได้คิวคือปัญหาของเราคือ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ได้คิว
อืม
คืออย่างกรุงเทพเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นดินแดนสีแดงเข้ม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัคซีนก็ต้องทุ่มเทสรรพกำลังเนี่ยมาที่กรุงเทพก่อน
ค่ะ
แต่จังหวัดที่เป็นสีแดงไม่เข้มเนี่ย ถึงเข้มก็เถอะ อยู่นครปฐมเนี่ย
ค่ะ
วัคซีนยังมาไม่ถึงเลย
ค่ะ
แต่เราจะไปโวยวายได้ไงในเมื่อเขาก็มีแค่นี้ถึงเวลามาเขาก็มา
ค่ะ
เพราะข้อดีของวัคซีนนี่คือ ทุกคนได้ฉีด2เข็ม แล้วก็จะมาบอกว่าวันนี้ฉันฉีดพรุ่งนี้ฉันอยากจะฉีดอีกก็ไม่ได้
ก็ต้องตาม
มันต้องเว้น
เว้นระยะเวลา
เพราะคนหนึ่งได้แค่2เข็มจะมาบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเธอ กักวัคซีนให้ตัวเองมันไม่ได้ คนที่ได้ไปแล้วก็คือได้ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้ก็คือรอ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มาไม่เป็นไร
อื ม
รอระหว่างรอเราก็พยายามป้องกันตัวเองนะคะใส่มาสก์
ค่ะ
ไม่กินข้าวร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาแนะนำอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
แยก ค่ะ
ถ้าเราดูเมืองจีน
ค่ะ
เมืองจีนเนี่ยเขาสำเร็จเพราะอะไร เพราะเขาแยกเขาแน่วแน่ ถ้าเทียบกับฝรั่งผู้มีเสรีภาพ
ค่ะ
พอเขาให้ฉีดวัคซีนก็ไปประท้วงไม่ฉีดเงี้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะใส่แมสก็ไม่ใส่
เพราะฉะนั้น ใส่แมสก็ไม่ได้เสียสิทธิเสรีภาพเลยฟังเสร็จแล้วเวียนศีรษะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคก็จะอยากมีเสรีภาพก็แลกกับการติดเชื้อ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเลือกเอาเอง
ค่ะ
งั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากติดเชื้อเขาให้ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดเถอะไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะแต่ประเทศเรานี่ดีนะคะมีวินัยในการใส่แมสจริงๆนะคะเท่าที่เห็น
เท่าที่เห็นก็
ค่ะ
ใส่นะ แต่หลายคนเนี่ย
ค่ะ ใส่ผิด
สักแต่ว่าใส่ไง
ค่ะ
เปิดจมูกอยากจะถามกันว่า เอ๊ะ คุณจะใส่ทำไม
<laughs>
กลัวเขาต่อยหน้าเอา
ค่ะ
เราก็เลยไม่กล้าถาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คนเยอะที่เปิดจมูกมันหายใจไม่ออกจริง คือเข้าใจเลย
ค่ะ
อันนี้เข้าใจ อย่างเรานี่นะ เราต้องมุดเข้าไปอยู่คนเดียว เราก็รีบถอดแมส เพราะว่าหายใจไม่ออก เพราะฉะนั้นคนก็หายใจไม่ออก
ค่ะ
เขาก็เปิดจมูก อันนี้ก็
ค่ะ แต่ว่าอยู่ในที่ชุมชนก็ควรจะปิดนะคะอาจารย์ค่ะ
ต้องยอมรับแหละ ใช่ใช่ใช่คือถึงแม้เราไม่รักตัวเราก็เกรงใจคนอื่นเขาด้วย คนเขาจะเหล่เอาว่าเราไม่มีมารยาท
ค่ะ ใช่ค่ะกลายเป็นเรื่องของมารยาทในสังคมไป
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องมารยาททางสังคมแล้วตอนนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างดูแลตัวเองอย่างอาจารย์เนี้ยค่ะพกเจลแอลกอฮอล์ตลอดไหมคะ
ไม่คือแต่ว่าอันนี้แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แต่ในความเห็นส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนล้างมือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือเราเป็นคนระวังมาตั้งแต่ยังไม่รู้จักโควิดอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
สมมุติว่าเราไป รถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ถ้าจับราวเราต้องจำไว้ว่าวันนี้ฉันจับราวนะ ฉันจะไม่เอาอีมือที่จับราวเนี่ยไปแตะหน้าเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วพอได้โอกาสปุ๊บรีบล้างมือ อันนี้ทำมานานมากแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยแล้วก็อย่างสมมุติว่าเราจะทำอะไรเราซื้อของมาเนี่ย
ค่ะ
เราแกะของเสร็จไอ้ห่อนอกเนี่ยเราก็จะพยายามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เอาไปทิ้ง เราจะไม่เอาไปเข้าไปในบ้านถ้าเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเราจะแยกแบ่งโซนค่อนข้างมากอย่างถ้าบ้านเนี่ยเราจะแบ่งโซนว่าโอเค
ค่ะอาจารย์ อ๋อ
โซนนี้นะ
ค่ะ
ไม่สะอาด
ค่ะค่ะ
คือแล้วเราก็จะทำอะไรก็ตามที่ไม่สะอาด เราจะปูกระดาษกระดาษนั้นอะไรก็ตามกระดาษที่เขาโฆษณาที่ดูแล้วมันสะอาดหน่อย
ค่ะ ที่ทิ้งได้เลย ค่ะ
เราก็เอากระดาษมาปู
ค่ะ ค่ะ
กล่องวาง แกะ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 เสร็จเราก็เอาของออก
ค่ะ
กล่องตึ๊ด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 เสร็จก็รวบรวมแล้วก็เอาไปทิ้ง
อืมค่ะ
ทิ้งถ้าจะทิ้งหรือจะไป ให้คนเข้าไปรีไซเคิลอะไรก็ไปจัดการให้มัน
ค่ะ
ออกจากตัวเราไป
อ๋ออาจารย์แบ่งโซนในบ้านเลย
เราต้องแบ่งโซนอย่างห้องนอนเนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีสิ่งที่อยู่ข้างนอกเข้าห้องนอน
เข้ามาค่ะ
คือเราเป็นคนเขาเรียกประสาท มีแต่ก่อนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเธอมันโรคประสาท
ค่ะ ค่ะอาจารย์
คือขี้สะอาดอ่ะ ก็ไม่เชิงก็เราเป็นหมอนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะหนูเข้าใจ
เรารู้สึกว่าเชื้อโรคมันอยู่ที่ทุกแห่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้โควิดเนี่ยคนมากเวอร์กว่าเราอีก ไปไหนก็ต้อง
ค่ะ
แอลกอฮอล์ก็ดีนะคะ แต่ว่า
ค่ะอาจารย์
ถามว่าจำเป็นไหมส่วนตัวเนี้ยไม่ชอบเพราะว่า
ค่ะ
มือมันแห้ง
อืมค่ะอาจารย์
แล้ว เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์อีกกี่ชาติอ่ะ คือโควิดมันอ่ะจะต้องอยู่กับเราอีกหลายปี
หนูผิวนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะไหวเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉีดปิดปิดปิดทุกอย่าง โอ้โห
ค่ะ
ทุกอย่างในโลกสิ คือเราไม่ต้องรังเกียจมันขนาดนั้น เชื้อโรคอ่ะนิดหน่อยไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เราอย่าสกปรกมาก
ใช่ค่ะอาจารย์
คือเราต้องพยายาม แต่ว่ามันไม่ต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
เพราะเห็นบางคนเนี่ยไปตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย โอ้โห ต้องใส่ถุงมือนะเนี่ย โอ้ขยะทั้งนั้นน่ะ
อาจารย์แต่หนูเป็นอ่ะหนูกลัว
ไม่
เพราะว่าบางคนหยิบแล้ววางไงคะอาจารย์
คือ ใช่ไม่คืออันนี้ คือเราไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เชื้อโรคมีทุกอย่างทุกแห่ง
ค่ะ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดเชื้ออื่นเยอะแยะ
เหรอคะ อาจจะอ่านข่าวเยอะ
เพียงแต่เราต้องระวังไง
ค่ะ
เราต้องระวัง คือถ้าเราจับ
ค่ะอาจารย์
นะเราก็ไปล้างมือ
อืมค่ะ
ล้างมือดีที่สุด ไอ้แอลกอฮอล์เนี่ย ใครๆก็แต่ว่าตัวเองเนี่ย โดยส่วนตัวเราไม่ชอบ เพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งเปลืองตังค์ โอ้โห ค่าแอลกอฮอล์แพงอะ
ค่ะ เยอะเยอะค่ะเยอะเยอะจริงๆค่ะ
เยอะ เยอะเสร็จถามตัวเองว่าแล้วมันมีประโยชน์ คุ้มค่าเงินหรือเปล่า
ค่ะ
เออ ถ้ามันคุ้มค่าเงินแล้วมันป้องกันได้ ก็ทำก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ดูแล้ว เออ มันไม่ค่อยคุ้มค่าเงินในความเห็นของเรานะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
มันแพงอ่ะ เพราะเราใช้ล้างมือ
แพงจริงค่ะอาจารย์
ล้างมือ เช็ดมือให้แห้ง แล้วก็พยายามไม่ออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วถ้า คือก็ไปน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้อะ แล้วก็ไปในที่ที่
ค่ะ
อย่าไปที่แปลก ไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องละเว้นใช่
ที่คนเยอะๆค่ะ
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เนี่ย ถามตัวเองไม่ใช้เลย ที่เขาแจกมานี่มีเป็นตั้งอยู่ที่บ้านเลยนะ
ค่ะ อืม
เอาไว้บางทีถ้าหากว่า โอ้โห รู้สึกไอ้ของชิ้นนี้มันสกปรกมากเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาเช็ด
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้เช็ดมือแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ชอบ
ค่ะ
อันนี้แล้วแต่คน แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยกับการขยะ
ค่ะ ค่ะ
โควิดหมดเนี่ย คนจะตายเพราะขยะทับตัวตาย
ขยะ
ถูกไหม
แล้วก็ช่องทางการตลาดเอามาขายอะไรแปลกๆนะคะ
ใช่ ไม่ มัน ไอ้กล่องเอย
ค่ะ
delivery ทั้งหลายอะ มันก็ดีหรอก
ค่ะ
โอ้โห แต่มองเห็นแล้วตกใจว่าแล้วขยะเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน ขยะเนี่ยมันต้องมีที่ไปนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตัวโดยส่วนตัวนี่จะพยายามใช้ของน้อยที่สุด น้ำต้องกินเอง ไอ้ประเภทไปซื้อขวดขวดไม่มีทาง
ค่ะ
เพราะไม่นอกจากไม่อยากจ่ายตังค์แล้วนะ
ค่ะ
เราก็มองว่าขวดเนี่ยขยะ
ค่ะอาจารย์
แล้วเราจะไปทิ้งที่ไหน
จริงค่ะ
ใช่ไหม เราก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในโลกนี้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ใช้ของที่ไม่ต้องทิ้งได้
ค่ะ
ก็ใช้ อย่างไปซื้ออาหารเราก็เอาปิ่นโตไป
ค่ะ
ต้องไปถามก่อนว่าเธอรับไหมไอ้ปิ่นโตเนี้ยถ้ารับ
รับไหมใช่
เราก็สั่งอาหารให้เขาใส่ให้เรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วกินของที่เป็นของเราเราไม่ต้องสัมผัสกับพลาสติก
ค่ะ คืออาจารย์ก็ทานอาหารทานเองถูกไหมคะ
ใช่คือถ้าเราไม่มีปัญญาทำซึ่งเดี๋ยวนี้ปัญญาทำเนี่ยมันน้อยไปเยอะเพราะว่าไม่มีเวลาแต่เราก็เลือกร้านที่เขารับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปิ่นโตรับภาชนะที่เราจะเอาไปใส่
ค่ะ คือตอนนี้เราก็เดินไปซื้อเองไม่ได้ถูกไหมคะแล้วอาจารย์จะ
ไอ้ ได้บางแห่งเนี่ย
อ๋อ
ร้านที่เขาอยู่ติดดินอ่ะ
ที่แบบไม่ได้อยู่ในค่ะค่ะ
ไม่ได้อยู่ในห้างอ่ะ ก็ยังใช้ได้ยังซื้อได้อยู่
อ๋อ ใช่ใช่
เราก็เอาไปถ้ารับนะเราก็สั่งปุ๊บนี่นะใส่งี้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 เสร็จกลับมา
ค่ะ
เราก็จะไม่มีขยะในบ้านเราจะไม่มีกล่อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาหารโอ้โห ทาน4อย่างก็กล่อง4ใบแถมมีฝาอีกนะ
จริงๆอาจารย์
ยังไม่พอนะมีสกอตเทป
มันเป็นอะไรอะภาชนะที่เข้าเวฟได้ด้วยอาจารย์มันรู้สึกสิ้นเปลืองมาก
ซึ่ง มันสิ้นเปลืองจริงๆแล้วคือด้วยความเป็นคนแก่แล้วเนี่ยมองแล้วด้วยความ
ค่ะ <laughs> ดีค่ะอาจารย์
เป็นห่วงอะว่า แล้วไอ้เด็กสมัยนี้เนี่ยอนาคตจะอยู่ยังไงอยู่กับขยะอะ
อนาคตใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ไปอะมันไม่เสื่อมเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยฝึกนิสัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พยายามคนที่นิสัยเนี่ยเรื่องนี้ดีสุดคือพม่า
ค่ะ
คนพม่าเนี่ยเขาจะหิ้วปิ่นโตไปซื้อของเขาจะไม่ใช้
อืม
คือเราเห็นแล้วเราชื่นชมพม่ามากเลยว่านี่แหละถูกต้อง
เหรอคะอาจารย์ ค่ะ
นี่เราเนี่ยอาจจะรวยเกินไง
ค่ะ
<laughs> คือเรามีความเป็นอยู่ดีเกินเรารักความสบาย
ค่ะ
อ๋อเอามาเหรอเดี๋ยวกินเสร็จทิ้ง
กลายเป็นค่าแพคเกจจิ้งไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะอาจารย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คือคิดถึงขยะที่มันจะทับตัวเราตายเนี่ยเราก็ต้องใช้น้อยๆหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังคมโควิดอ่ะเราก็ต้องปรับตัวเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปรับตัวให้ได้ แล้วเราก็จะไม่เป็นหรอกไม่เป็นจริงๆ
ค่ะอาจารย์ ค่ะจริงค่ะถ้าเราอยู่ในคนที่ไม่เยอะแล้วก็ทุกคนก็ดูแล
ตัวเองเนี่ยนะสัมผัสกับคนที่เป็นโรคมาแล้วเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ไม่ต่ำกว่า10ครั้ง
ค่ะ
สมมติว่าเนี่ย เขารายงานพรุ่งนี้ไข้ขึ้นตายจริงฉันวงที่ 1
เจอ <laughs> วงที่หนึ่งเจออ๋อเหรอคะอาจารย์นี่คือแบบหวุดหวิดใกล้ชิดมาตลอด
ไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง ใกล้ชิดมา 10ครั้งแล้วแต่ว่าไม่ได้ประมาทนะเราก็
อย่างนี้ก็เท่ากับอาจารย์ก็ด่านหน้าอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เลือกที่จะรับวัคซีนบูสเตอร์เข็มสามนะคะ
ไม่ ไม่
เอ้าทำไมอะคะอาจารย์เป็นห่วงไงเป็นห่วง
<laughs> คือข้อที่1คือเราได้2 เข็มครบแล้วเราก็พอใจแล้วเข็มที่3เนี่ยยกให้คุณหมอด่านหน้าที่เขาแบบหน้าจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาต้องไปตรวจคนไข้โควิดอ่ะ นี่คนไข้เราเนี่ยเป็นคนไข้คุ้นเคยเช่นชมพู่
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นใครต่อใครที่เรารู้จักไง
ค่ะอาจารย์
คือจริงๆเขาก็มีสิทธิ์ติดนะ
ถ้าอาจารย์โดนกักตัวพวกเราร้องไห้เลยนะ
ถ้าเราถูกกักตัวพวกเธอตาย
หนูใช่
<laughs> ต้องโดนกักหมดเพราะว่าคุยกันทุกวัน
ผู้ป่วย ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคือเราก็ต้องระวังไงเราก็ต้องใส่มาสก์ที่เราใส่นี้ต้องไม่มีรู
ค่ะ ค่ะใช่เนี่ยใส่หนูสองชั้นเลยค่ะเนี่ย
ไม่มีรู ถ้ามาโรงพยาบาลไม่มีรูแต่ถ้าอยู่บ้านจะมีรูเพราะหายใจไม่ออก
ค่ะ ไว้หายใจมาอยู่บ้านหนูก็ใส่แต่ว่าคนที่บ้านก็จะแบบพูดยากเนาะอาจารย์เนาะเวลาเราอยู่ในครอบครัว
เออมัน คือตอนนี้มันต้อง
ค่ะ
ระวัง
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าให้มันลำบากมากนะชีวิตมันเป็นทุกข์อ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ก็
สายกลางที่อาจารย์บอก
ใช่แล้วก็ระวังตัวล้างมือนะอย่าไปเอามือมาคือถ้าเราฝึกสุขลักษณะนี้ได้เนี่ยเราไม่เป็นหรอกมันไม่เป็นง่ายไม่ใช่โควิด1เม็ดตึกกระดิ่งตึง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ใช่
เป็นทันทีมันไม่ใช่อย่างนั้น
ที่อ่านข่าวว่าเดินสวนกันเพียงแวบหนึ่ง
มันไม่ขนาดนั้นคือที่เขาพูดมันก็น่ากลัว
ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าถ้าหากว่ามันง่ายขนาดนั้นนะตายหมดโลกแล้ว
ใช่หนูว่าเราจะไปอยู่รูไหนกันค่ะ
ไม่เหลือ ใช่แต่ทีนี้เนี่ยอย่างเราเนี่ยเราสัมผัสคนพวกนี้เขาไข้ขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เชื้อก็ไม่น้อย เราก็ so far so good เราก็ระวังตัวแล้วเราก็
อืม ถูกค่ะอาจารย์
นอนให้พอ
ค่ะ
นะตากแดดโอ้ยตอนนี้ตากแดดทุกวันเขาบอกวิตามินดี
ค่ะ
มันดีมันช่วยภูมิจริงๆ
มันช่วยภูมิคุ้มกัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือตากแดดตอนเช้าตากจนตัวดำปีเลย <laughs> ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือก็พยายามทำตัวให้แข็งแรงอ่ะ
ค่ะ ผิวดีขึ้นค่ะอาจารย์ ค่ะใช่
ก็จะโอเค
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจซีเรียสขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเข็ม 3เนี่ย
ค่ะ
ข้อที่1เรานิยมเชื้อตาย
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้น mRNA มาให้เข็ม3
ไม่เป็นไรให้คนอื่นไปก่อนค่ะ
เราไม่ชอบก็ใครชอบก็ยกให้เลยเข็ม3เอาไปเถอะ
อ๋อค่ะ
ฉันไม่เอาก็ประชาชนก็ยังไม่ได้อย่างที่คุณชวนบอกอ่ะ
ค่ะ
ประชาชนเข็มหนึ่งยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ด่านหน้า เราเป็นด่านหน้าตัวปลอม
ค่ะ
พบคนไข้วันละ20คนอาทิตย์ละครั้งไม่ใช่ด่านหน้าเพราะฉะนั้นช่างเถอะ
อ๋อ คัดกรองตัวเอง
ใช่คือถ้าเป็น
ค่ะ
ก็ถือเป็นกรรม
อ๋อ
ฟ้าได้ลิขิตว่าต้องเป็นก็เป็นไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ค่ะ ไม่ตาย <laughs> โอเคค่ะอาจารย์ได้กำลังใจขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับคำแนะนำ
<laughs> แล้วคนไข้ทาลัสซีเมียเนี่ยไม่ตายรับรองเพราะเราไม่ใช่โรคเราไม่มีโรคอื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเบาหวานอะ
อืมมีโอกาสเสี่ยงใช่ไหมคะอาจารย์
ความเสี่ยงนะ ถ้าเราเป็นเบาหวาน
เป็นปอด
เราซีดกระจ๋องหงองเราเป็นปอด
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เสี่ยง
เป็นเสี่ยง
แต่ถ้าเป็นทาลัสซีเมียที่มาเอาเลือดเป็นประจำแข็งแรงทำงานได้โดยทั่วไปจะไม่เสี่ยง
ค่ะ อ
ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
ืมค่ะ
เพราะรักษาตัวให้ดี
ค่ะ
ไม่ต้องเครียดมากความเครียดก็ทำให้เป็นโรคง่ายภูมิเพิ่มเจ๊งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเครียดแต่เราก็แหมอย่าหลงระเริง
ค่ะ
ไปเที่ยวเล่นอะไรเขาไม่ให้ไปก็จะไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้ไปค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้พบกันทุกอาทิตย์
ค่ะ <laughs> พบกันตามหมอนัดนะคะค่ะ
ใช่แล้วก็ได้มาพบกันใน
ในรายการคุยทุกข์สุขค่ะก็ได้ความรู้กันเยอะเลยนะคะตั้งแต่เรื่องโควิดจนถึงเรื่องดูแลตัวเองการใช้แมสการล้างมือบ่อยๆแล้วก็การจัดการที่อยู่อาศัยสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
รายการทุกอาทิตย์ สวัสดีค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ